หนึ่งบาทครุฑพศสองห้าหนึ่งเจ็ดเราเรียกกันว่าครุฑหนึ่งเจ็ดค่ะ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท รับไม่อั้นรับจำนวนเยอะท่านใดมีต้องการขาย ส่งรูปใต้คลิปมาเลยค่ะ
เหรียญสิบบาทที่ระลึกวาระธนาคารไทยแห่งแรกหรือเหรียญสิบบาทครุฑค่ะ รับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท โอ้ครุฑล้วนๆเลยค่ะทุกคน เหรียญครุฑ โอ้ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดล้วนๆเลยโอ้โหดีมากเลยค่ะน่ารักที่สุดเลยป้านาถรับซื้อตลอดนะคะครุฑรับซื้อไม่อั้นค่ะครุฑครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะครุฑบาทหนึ่งเจ็ดครุฑพศสองห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยค่ะเป็น เป็นเหรียญครุฑที่ ได้รับความนิยมสูงสุดของเหรียญหนึ่งบาทนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดเป็นความเชื่อนะคะ เชื่อเรื่องเอ่อป้องกันภูตผีปีศาจเป็นเชื่อเชื่อเรื่องคงกระพันและเยอะแยะอีกมากมายนะคะเดี๋ยวป้านาถจะมาพูดให้ฟังว่าว่า มีความเชื่อเรื่องอะไรบ้างนะคะมีประการไหนบ้างมีประการใดบ้างของครุฑนะคะเดี๋ยวเอามาบอกบอกราคารับซื้อกันก่อนเนาะเพราะว่าทุกคนทุกคนน่ะที่ เอฟ ซี ติดตามป้านาถน่ะเพียงแต่อยากจะรู้เฉยๆว่ารับซื้อไหมราคาเท่าไหร่แค่นั้นเองป้านาถเข้าใจได้นะคะอีกถ้าเป็นนักสะสมจริงๆน่ะเขาอยากจะรู้อย่างอื่นรายละเอียดอย่างอื่นแต่คนส่วนมากที่ติดตามป้านาถอ่ะเขาแค่ต้องการว่ารับซื้อจริงไหม รับซื้อเท่าไหร่แล้วเขาก็จะไปดูจากเพจที่บอกว่ารับซื้อราคาเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยแล้วพอพอป้านาถบอกว่าป้านาถรับซื้อเท่านี้เขามีการแบบเขาเขาไม่พอใจอ่ะนะคะไม่พอใจในราคาของป้านาถที่ป้านาถบอกไปเพราะว่าเขาไปได้ยินมาก่อนแล้วว่าราคาจริงๆที่เขารับซื้อมีคนรับซื้อราคาเป็นหมื่น ได้ยินมาแบบนั้นเขาได้ยินมาก่อนคือถ้าได้ยินครั้งแรกได้ยินก่อนเขาก็จะเชื่อเนาะเขาจะเชื่อที่ที่เขาได้ยินมาครั้งแรกพอป้านาถมาบอกว่าเหรียญนี้ไม่แพงนะอย่างเช่นตาแผ่นดินใช่ไหมคะ เขาได้ยินมาว่ามีคนรับซื้อเป็นหมื่นพอป้านาถบอกว่ารับซื้อสี่บาทอุ้ยเขาไม่พอใจเขาใส่อารมณ์มากเลยเขาเคืองมากเลยเขาบอกว่าราคาเป็นหมื่นจะมาซื้อสี่บาทอะไรเงี้ยไม่ขายหรอกอย่างนั้นอย่างนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะชมเขาได้ค่ะแต่ถึงตอนที่เขาบอกให้โอนเงินก็อย่าไปโอนแค่นั้นแหละเนาะจะได้ไม่ต้องโดนหลอก
เหรียญหนึ่งบาทพศสองห้าหนึ่งเจ็ดรับซื้อยี่สิบบาทเหรียญครุฑเฉียงพศสองห้าสองศูนย์รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทครุฑเฉียงพศสองห้าสองสองรับซื้อเหรียญละสิบบาท ครุฑตรงพศสองห้าสองห้ารับซื้อยี่สิบบาทเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละสามสิบบาท ครุฑสิบบาทสองสีที่ระลึกรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท
ป้านาถโอนให้เรียบร้อยนะคะรายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ โอนไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ป้านาถหาที่ส่งสลิปไม่ได้นะคะเพราะหาในไลน์แล้วชื่อนี้ไม่มีเหรียญครุฑหนึ่งบาท
เหรียญหนึ่งบาทครุฑพศสองห้าหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทยังต้องการเป็นจำนวนมากนะคะท่านใดมีต้องการขายค่ะช่องทางติดต่ออยู่ใต้คลิป